สวัสดีค่ะ Varin in Japan ตอนนี้เราจะไป Kawaguchiko กันนะคะทุกคน ก่อนขึ้นรถไฟเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารหลากหลายมากๆ ให้เราเตรียมเสบียงให้พร้อมนะนำอาหารข้าวกล่องแบบนี้ขึ้นมากินบนรถไฟได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นความแบบฟินๆชมวิวไปด้วยอย่างนี้ ต้องขอแจ้งเพื่อนๆก่อนเลยว่าช่วงที่วรินไปฟูจิเนี่ยวรินไปช่วงกุมภาสองพันยี่สิบห้านะคะ ขออภัยที่อัพคลิปช้านะคะ มาช้าแต่มานะ ไปตะลุยฟูจิกันค่ะทุกคน
ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่ที่ Kawaguchiko คาวาฟูจิโกะ
คาวาคุกิโกะ คาวาคุกิโกะ
คาวาอะไรพูดออกมา สวยมาก และมันก็หนาวมากด้วยค่ะทุกคน คือลมแรงลมแบบลมแรงแล้วมันเจ็บผิวมากอะ่ะ ก็ต้องบอกเลยว่า Heattech หนึ่งเสื้อไหมพรมหนึ่งเสื้อโค้ทหนึ่งไม่พอนะคะ <laughs> ก็พออยู่แหละแต่มันหนาว และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Outlet Gotemba ค่ะทุกคน ซึ่งที่จอดรถอยู่ตรงนี้ใช่ปะหันไป เธอเจอฟูจิอีกแล้วอ่ะ มิสเตอร์ฟูจิอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว คือสวยใหญ่อลังการเต็มตามากมายมหาศาลงามล้ำเลิศประเสริฐศรี กว้างมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินข้าวกันนะคะ ก็ที่นี่ outlet นะคะ ราคาก็จะถูกกว่าข้างนอกก็เป็นหมื่นเลยนะทุกคน เมื่อกี้ไปเช็คราคากุชชี่ให้เพื่อนมา ซึ่งแต่ว่าไม่อยากได้อะไรเลยอะแต่บางรุ่นก็มีบางรุ่นก็ไม่มีนะคะ ก็มาดูเขาเรียกว่าอาหารตาละกัน เดี๋ยวเราจะมากินอาหารท้องกันตอนนี้หิวแล้วค่ะ การที่จะมา Kawaguchiko เนี่ยก็คือจริงๆมันมีได้หลายแบบหลายทางมากๆเลย ก็อย่างเช่นแบบว่าเช่ารถจากโตเกียวมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจะนั่งรถไฟมา แล้วก็มาเช่ารถที่นี่ ซึ่งวาได้เลือกการนั่งรถไฟมาแล้วก็มาเช่ารถที่นี่นะคะ ซึ่งการเดินทางตอนรถไฟอ่ะก็จะต้องมีความแพ็คของให้ รัดกุมนิดนึงของให้น้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องขึ้นรถไฟเนาะว่าก็ทำดีที่สุดแล้วแปะรูปให้ดูปึ้ง คือมันก็ไม่ได้น้อยแต่ว่ามันน้อยที่สุดได้เท่านี้เพราะว่าเสื้อผ้ามันพองอะทุกคนแล้วมาตรงเนี้ยสองคืนค่ะมาที่ฟูจิสองคืนฉะนั้นเราก็จะต้องมีเสื้อผ้าทุกอย่างต้องพร้อมอะไรเงี้ยเนาะ ก็ทุกคนก็วางแผนกันมาส่วนใครที่บอกว่าเออนั่งรถไฟมาแล้วไม่อยากมีกระเป๋าเดินทางในรถไฟมาด้วยกระเป๋าเดินทางอะนะสามารถที่จะเขาเรียกว่าส่งจากโรงแรมในโตเกียวมาที่โรงแรมที่ฟูจิได้นะคะทุกคนติดต่อทางโรงแรมได้เลยโรงแรมส่งมาให้ค่ะ
และที่นี่ก็คือยามานากาโกะค่ะ ทุกคนมันสวยมากเห็นไหมเธอดู โคตรใหญ่โคตรใหญ่โคตรใหญ่ แล้วก็โคตรหนาวโคตรหนาวโคตรหนาวคือแบบหลายชั้นมากไม่ไหวมือเนี่ยคือควรมีถุงมือบอกเลยและทะเลสาบที่เขาบอกว่ามีห่านมีเป็ดกันเนี่ยกำลังจับตามองค่ะจับตามองค่ะทุกท่าน เขาทำอะไรกันอยู่เอ่ยแป๊บหนึ่งนะคะคุณท่านเขาทำอะไรกันอยู่คะ เขากำลังว่ายน้ำอย่างเมามันน้องเขาเต้นหรือว่าสายน้ำมันกำลังเคลื่อนอะ สวยไม่ไหว เธอดูดิว่าน้ำแข็งอะ มันแบบโอ้โห หนาวขนาดไหนอะว่าไง และที่นี่ก็คือโรงแรมที่เราจะนอนคืนนี้ค่ะ มันหันไปก็จะเจอแต่ดัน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 ฟูจิอยู่นั่นฟูจิอยู่นั่นน่ะเธอ
นี่ก็เป็นร้านอาหารที่ใกล้ๆโรงแรมเลยนะคะ โรงแรมเราอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ร้านอาหารอยู่นี่เอง ลองกินดูเป็นไงบ้าง คือแบบมันหนาวเว้ยเธอ แต่ว่าร้านอาหารแถวนี้มีเยอะนะ แต่เราก็จะเอาร้านนี้แหละ
Good morning Mister Fuji ไปกินข้าวกันค่ะ
ลองกินนัตโตะค่ะทุกคน ซึ่งจำไม่ได้ว่าครั้งแรกไหมอะแต่ว่าเหมือนจะเคยกินรอบนึงแล้วมันไม่โอเค แต่ว่าเรามาลองกันอีกรอบนึง ซึ่งมันจะมีแบบว่าเครื่องปรุงของเขาเราก็ต้องคนคนคนให้เข้ากันปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ เริ่มเลยเฮ้ยมันหนืดมาก อือหือ ไม่อร่อยเลย แต่กินได้นะ โอเคแหละ เอาไปลอง มันมีประโยชน์นะ เราจะมาลองแบบว่านัตโตะกับข้าวห่อสาหร่ายกันค่ะ สาหร่ายมันช่วยชีวิตอะทุกคน มันอร่อยขึ้นอะเพราะมันมีข้าว มันดี มันดี อันนี้มันดี โอเค